หาแล้ว
อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำสลังตรวจเช็คซ่อมเมนบอร์ดแอร์บ้านนะครับ Samsung อ่าอ่าอ่า Samsung Inverter นะครับ เพื่อนช่างเราไปล้างมา <laughs> อ่าเดี๋ยวมันมันมันต้องมีเปิดมันต้องใกล้ๆไม่ไม่มันต้องซูมต้องอะไรด้วยไง
<laughs> งั้น ผมถ่ายให้ผมถ่ายให้ อ๋อ
อ่ะมาดู ไอ ซี switching กันนะครับ เหมือนเปิดวิทยุ ไอ ซี ก็ ที โอ พี สองห้าสาม พี เอ็น นะครับ อ่า อินเวอร์เตอร์นะครับมอเตอร์คอย อ่าคอยเย็นตัวนี้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เจ้าก็ระวังด้วยนะล้างก็พยายามปิดไฟนะครับ ปิดฟิวส์ตรงนี้ อาการคือ ไฟเข้าดังติดแล้วก็
เปิดไม่ติด
กด อ่ากดตัวนี่ไม่ติดนะฮะแล้วก็ตัวรับรีโมทไม่ติดนะครับ ก็คือทำงานไม่ได้นั่นเอง อืมเดี๋ยวดูการไฟเข้าจุดนี้นะฮะ เอ ซี ใช่ไหมบักกี ต่อตรงนี้เลยนะครับพอดีไม่ได้ซ็อกเก็ตมา เซ็นเซอร์ก็มีสาม สามอันนะครับ สามสีดำแดง น้ำเงินนะครับ เสียบปลั๊กฟังเสียงนะครับ จะมีเสียงดังติดใช่ป่ะเปิดเบรกเกอร์
ครับ
ดังไหม อ่ะเงียบป่ะ หรือว่าต่อไม่ครบ
หรือว่าต่อขาดขาดบางอัน
อืมไม่รู้สิ ไม่ดังอะไรเลยนะเงียบเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ไม่ไม่ดังปี๊บไม่ดังอะไรเลยนะ อ่ะกดนะครับกดรีโมท อ่ะ เงียบนะครับเงียบ เฮ้ยตอนนี้ไม่เงียบเลย เดี๋ยวปิดแฟลชกัน
อืม
อ่ะรีโมทจากอินฟราเรดก็มีนะครับ อ่ะกดปุ่ม หน้าเครื่อง ก็มี เดี๋ยวต้องเสียบชุดนี้ด้วย
เสียบสองเส้นใช่ไหม
อ่ามอเตอร์สวิงอันนี้ไม่ไรเดี๋ยววัดไฟดูกัน โอเค เอ ซี เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเข้าจุดนี้ ไฟ เอ ซี เข้านะครับ ไฟ ดี ซี อ่า ดี ซี ฟิลเตอร์อยู่นี่ ตัวนี้ก็ทนโวลต์ห้าร้อยโวลต์แน่นอนนะครับ ร้อยไมโครห้าร้อยโวลต์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว วัดตรงนี้ก็ได้นะตรงไดโอดบิดนี้ก็ได้ ตั้งหนึ่งพันโวลต์ มันเงียบ เงียบเลยนะ เอาไฟ ดี ซี ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะต้องกดหน่อยไฟสามร้อยจ่ายนะครับ วัดตรงไดโอดนี่นะบวกหัวนะ ใช่ดูไฟ ดี ซี ตรงนี้ตรงนี้เป็น ไอ ซี อยู่มั้ง เค วาย เจ็ดแปด อาร์ หนึ่งห้า พี อ่ะโอเคเดี๋ยวฉันมาจะวัดตรงขา ไอ ซี นะครับ เดี๋ยวต้อง ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ อ่ะวานนะ
ครับพี่
วานเราเลย
โอเค
ช่างแมวกลัวพลาด
ได้ฮะ
จับ
โอ้กล้องโคตรชัดเลย
จับลบจุดนี้ สามร้อยสี่โวลต์นะครับ สามร้อยสี่โวลต์วัดขา หนึ่งสองขาสี่นะครับ สามร้อยสี่โวลต์นี่คือคือคือว่า ไอ ซี ทำงานแล้วนะครับ ส่วนมากสามร้อยสี่ จะวัดยากหน่อยอ่ะเดี๋ยววัด C filter ตรงนี้นะครับ ไฟเท่าไหร่ อ่ะสิบสองโวลต์ ดี ซี นะตรงนี้ตรง C ตรงใกล้ๆ ไอ ซี นี่นะจ่ายนะสิบสองโวลต์จ่ายนะครับ สิบสองโวลต์จ่ายอย่างนี้เรามานี่เลย มาดูตัวรับรีโมทเลยนะครับ รับรีโมทเนี่ยต้องมีไฟห้าโวลต์นะครับตรงนี้ จะมีเขียนอยู่กาว วี ซี ซี แล้วห้าโวลต์นะครับ ไฟมีเท่าไหร่สี่ สี่โวลต์ กาวไฟเท่าไหร่ อ่ะ ขานี้ไม่มี วี ซี ซี ไม่มีนะครับ ซี โอ ศูนย์จุดสาม เอาไม่มีไฟไม่มีไฟ แสดงว่า ไฟน่าจะมีปัญหาเดี๋ยวดูตรง ไอ ซี ตรงนี้ก่อน คือจุดนี้ต้องมีห้าโวลต์นะครับ ดูตรงสายกัน จากกราวตรงนี้นะฮะ ยังไงพวกนี้ต้องมีไฟห้าโวลต์ไปนะครับ แดงมีไหมห้าโวลต์ไม่มี หรือว่าไฟไฟมันตกหรือเปล่า ไม่มี ตอนนี้ก็ไม่มี เนี่ยถ้าง่ายปิ้นนะเดี๋ยว วัดตรง ไอ ซี ดูกัน ดู ไอ ซี ตรงนี้ครับ เรกูเลตเนี่ยนะ สิบหก ขานี้หรือเปล่าอ่าออกสิบสองเข้าสิบหกเนาะ ออกเข้าสิบเจ็ด สิบแปดโวลต์นะ ออกสิบสองโวลต์ เหลือสิบสองโวลต์มีแล้วห้าโวลต์นะ ชุดนี้ ไฟต้องมีห้าโวลต์มาชุดนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่เลยครับ ผิดผิดสายหรือเปล่าอ๋อชุดนี้ชุดนี้ ชุดนี้วิ่งมานี่ มาดูตรงนี้เลย ปัญหานะครับนี่ หลายๆไอ้นี่ไม่เกี่ยวช่างล้างนะครับ เนี่ยไฟอาจจะตกอยู่นะครับ เดี๋ยวถอดซ็อกเก็ตนะครับ ห้าโวลต์ลอยได้ไหมเนี่ย โอเคเช็คไฟห้าโวลต์จุดนี้ก่อน จากกราวนี่นะครับ แดงนี่ระหว่างห้าโวลต์ มันคืออะไรวะเส้นไหนกันแน่ อ๋อไม่ขึ้นสักเส้นเลย เดี๋ยวถอดปลั๊กใหม่ ห้าโวลต์ไม่มี ห้าโวลต์หาย ถอดแล้วเสียบใหม่ อืม มีมดเข้าเนี่ย มดบ้านช่างเลยนะเดินนะ เดี๋ยวตอนนี้ตามตามหาแรงไฟห้าโวลต์ก่อน ถูกนะซ็อกเก็ตนี้นะ
ครับ
หรือว่าต้องวัดคู่เขาเดี๋ยวอาจจะกะเหลือกาวคนละจุด แดงดำนี่หรือเปล่า ไม่ใช่ สามจุดเก้า เจอแค่สามจุดเก้าโวลต์นะ ตัวนี้นะดำแดงนี่นะ ไม่ขึ้น นะ
ครับ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ก่อนพักก่อนเช็คสายกัน โอ้ห้าโวลต์มาจากนี่นะอ๋อนี่นี่นี่ นี่นี่ ไอซี regulate ห้าโวลต์น่าจะอยู่นี่นะใช่ป่ะ ซ่อมหลายรุ่นก็จำไม่ค่อยได้เลยซูมดูเบอร์กัน
<chuckles> ไหนครับ
ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตัว S เป็นทรานซิสเตอร์หรือเปล่า เดี๋ยวตามหาไฟห้าโวลต์ก่อนตอนนี้อีกแป๊บนึงนะครับ ต้องหาก่อนครับอยู่นี่สิบสองโวลต์อยู่นี่ ไอ ซี ตัวนี้นะจับกาวผิดนะครับ นี่ของ supply ตัวหนึ่ง เลี้ยง opto ต่างๆอยู่นี่นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งสอง กาวตัวนี้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะเนี่ย กดหน่อยนะถ้าไม่ชัดกดข้างหน้าหน่อยระวังโดนปุ่ม
ครับ
อ่ะ ห้าโวลต์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวลืมทุกทีเลยซ่อมซัมซุง อยู่ตรงนี้นะฮะห้าโวลต์ เนี่ยอยู่ซ็อกเก็ตนี้ นี่นะเห็นเห็นหมดไหมเนี่ย
หมดครับ
ตรงนี้อ่า regulate อยู่นี่ฮะเข้าสิบสามออกสิบสองนะจุดนี้ แต่ห้าโวลต์อยู่นี่ มาซ็อกเก็ตนี้นะครับ ห้าโวลต์ต้องจำมานี่เมื่อกี้ว่าแล้วมันไม่ดังตีดนะครับตอนนี้เป็นซ็อกเก็ตจัมแรงไฟอยู่ ไฟห้าโวลต์มันหายอยู่ ตัวนี้ซ็อกเก็ตตัวนี้มันจะติดกับไอ้ terminal ที่เราขันน่ะ เดี๋ยวต้องจำ จำขานี้ก่อน น่าจะใช่นะ นี่จำนี่นะฮะ ห้าโวลต์มานี่ มาจาก ไอ ซี ตรงไหนมันเล็กๆรู้ตัวว่าห้าโวลต์มาตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวจำก่อน เดี๋ยวต้องบักกีนะฮะเวลาซ่อม โอเค ตัวนี้จำตรงไปนะครับ เพราะว่าแล้วเสียบมันไม่ดังติ๊บปกติต้องดังติ๊บนะเดี๋ยวลองกัน
อืม
อ่าโอเคอย่างนี้ใช่เลย
โอเค
<laughs> โอเค อย่างนี้ไฟห้าโวลต์มาแล้วนะครับ
<laughs>
ซี พี ยู มีไฟเลี้ยงแล้วแน่นอน ว่าแล้วตามหาไฟห้าโวลต์ไม่เจอนะ อ่ะนี่ไงไฟขึ้นแล้วไง อ่ะไฟนี้จะขึ้นนะครับ
ครับ
ลอง กด อ่าจะไม่ได้นะ ที่เครื่องก็กระพริบอยู่ไหม
อ้าวเหรอ จำไม่ได้ ไม่นะ อันนี้ได้ใช่เปล่า?
ไม่ได้
อืม
อ่าอย่างน้อยก็รู้ว่าไฟห้าโวลต์มาแล้วนะครับ อ่า นี่ต่อไม่ครบอยู่ เปิดไม่ได้อยู่นะครับ มอเตอร์ก็ไม่แน่น ก็คือไฟห้าโวลต์มันมีปัญหาไง
อืม
อ่า ก็จะได้รู้ว่ามีปัญหานี่แหละ จุดนี้แหละนะครับ จุดที่ว่านี่แหละ ตรงนี้แหละ ต้องขูดล้างบอร์ดทั้งอะไรนะฮะ สายก็ต้องบักกีใหม่นะตรงนี้ เอ่อ มันเป็นเองนะครับ โดนคราบไอ้น้ำนะครับ ไม่ ไม่เกี่ยวกับช่างล้างนะ อืม เป็นอยู่แล้วนะ หมดอายุเองนะฮะ เคลือบ เขาจะมีเคลือบกันน้ำอยู่นะตรงนี้ แต่มันก็ทนน้ำไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อ
นี่คือเคลือบกันน้ำนะ
อ้อ เหรอ
อืม อ่ะ โอเคครับ นี่วัดไฟห้าโวลต์นะครับ ดำนะเป็นลบ แล้วก็มีส้มนะครับ ที่เป็นห้าโวลต์ อ่ะ ส้มกับเทานะฮะ สายสีเทาเข้าเทน ถอดซ็อกเก็ตออกมานะครับ โอเค ให้รู้ว่าแหล่งจ่ายมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างแมวจะทำความสะอาดล้างแล้วก็บักกีจุดนี้ดูก่อนนะครับ คือไฟชุดนี้น่าจะมีปัญหานะ ห้าโวลต์นะ ทั้งปุ่มคีย์กดแล้วก็ ตัวรับรีโมทนะครับ ไม่มีมานะครับ เลยไม่สามารถเปิดได้ เปิดได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งอาการนี้ลูกค้าก็จะเรียกช่างไปล้างแอร์นะส่วนมาก
อ้อ ใช่ครับ
<laughs> โอเค แล้วช่างแมวก็ ขูดนะครับ ใช้แรมขูดคัตเตอร์ขูดนะครับ ขูดทำความสะอาดกัน แล้วก็ใช้ น้ำยาหน่อย ล้างก่อนนะฮะ โซเวนล้างก่อนมันจะได้บักกีติดง่ายนะครับ ขูดครับมันจะมีเคลือบอยู่ครับ โอเคแล้วก็บักกี แล้วค่อยล้างอีกทีนะครับ บักกีตะกัวใหม่ไปไล่นะครับ อืมพอกๆไป เนี่ยมันจะมีขาที่หลุดๆอยู่นะพอจะเห็นดำๆ เสื่อมสภาพตามอายุ พยายามบักกีให้ติดนะครับ ติดแล้วก็เอียงครับอะไรอ่ะ ได้ตะกัวออกเอานะครับ ก็ควรระวังอย่าให้ขามาติดกันแค่นั้น ดูให้ดีครับไม่งั้นจะวางยาตัวเอง โอเคเราก็ล้างอีกทีนะครับ อ่าเดินไปโน่นเลย ล้างให้ใสเลย โอเคเอามากล้องมาซูมดูหน่อย เดี๋ยวนั่งซูมดูลายปริ้นนะ อืม โอเคดูขานะครับต้องไม่ช็อตนะครับ มันจะนิดเดียวนะครับ แต่ดูแล้วไม่ไม่น่าช็อต จะสะท้อนแสงหน่อย ติดทุกขานะ อ่ะโอเคนี่จะเสียบปลั๊กดูนะครับ ปาบโอเค ไฟมาหรือยังไม่รู้ กด ลองกดนะครับแค่ลองกด ลองรีโมทก่อนเสีย ยังไม่เช็คไฟนะครับเดี๋ยว ก็ยังไม่มานะ กดไม่ได้เนาะ เดี๋ยวรัดรัดไฟแป๊บหนึ่ง โอเคครับพอเห็นแล้วกัน เออสรุปไฟก็ยังไม่จ่าย ปรากฏว่าไฟตรงนี้นะฮะไฟห้าโวลต์จุดนี้มานะครับเห็นมิเตอร์ไหม
โอเคฮะ
ขานี้นะครับ กาวสายสีส้มตรงนี้ห้าโวลต์จุดนี้มา ผ่านตรงนี้มาไม่ได้นะครับ เห็นไหมฝั่งนี้ไม่ไม่มีไฟนะหรือมีต่ำ ฝั่งนี้มีห้า แต่ฝั่งนี้มีแรงไฟอยู่นะ นี่มา ผ่านตรงนี้มาไม่ได้นะตรงนี้เป็นศูนย์นะ ตัวนี้ไม่แน่ใจขาดหรือเปล่านี่สายสีส้มนี่เป็นกาว ไปดูแล้วน่าจะเป็น resistor นี่ขาดอยู่ซูมดูกัน มันจะเล็กมาก
จ้า
ซูมแล้วนะครับ
ซื้ออะไรมาครับ
เอ่อเป็นค่าศูนย์โอห์มนะครับ
อ๋อ
เอ่อจะเป็น เจ ห้า เจ หก นะครับ
อ๋อยังเลยเลยยังไม่เสร็จเลย ยังครับ อ๋อ
ตัวข้างๆเดี๋ยวซูมให้กันนะครับเผื่อใครต้องใช้
ได้ครับเขายังยังหาอาการไม่ได้เลย
อืมขาดนะขาด
ครับครับครับ
ขาดทั้งสองอันเลยนะครับ ร้อยโอห์มหรือสองร้อยโอห์มนะ อ่านั้นหนึ่งศูนย์สองกับ มันไม่ชัดนะครับเดี๋ยว แต่ว่ารูตรงห้าโวลต์น่ะ ต้องเป็นศูนย์โอห์มนะครับ โอเครู้แล้ว โอเคตั้งมิเตอร์วัดโอห์มนะครับ ถ้าไม่ขาดต้องร้องปี๊บๆนะครับ จุดนี้ อ่าไม่อะไรไม่อะไร มันไม่สะดวกก็ศูนย์โอห์มนะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ติดนะครับ โอเครู้ค่าละศูนย์โอห์ม resistor ตัวนี้ แปดจุดสาม เค ตัวนี้เผื่อใครต้องใช้นะครับ สี่จุดสาม เค นะครับ สองตัวเป็นศูนย์ อ่ะโอเคครับตอนนี้จะมาใส่เป็น L เล็กๆเอานะครับ วัดนี้นะฮะ อ่ะจะลองปี๊บนะครับ จุดนี้ก็เหมือนกัน อืมปีบเหมือนกันนะครับก็คือ ตรงแล้วนะครับ โอเคครับ อ่ะแล้วก็เสียบไฟอีกที เช็คไฟก่อนมาหรือยังต้องเป็น ดี ซี นะครับ อ่ะห้าโวลต์มาแล้วนะครับ จับกาว ก็ วี ซี ซี ในห้าโวลต์นะครับ รีโมทอ่าตัวนี้ก็ห้าโวลต์นะครับ ก็วัดปุ่มกดด้วยเทียบกาวเหมือนกัน อ่ะปุ่มกดไม่มีนะ อ๋อปุ่มกดก็มีนะวัดตรงวัดตรงปุ่มกดเลย โอเค อ่ะลองกดดู โอเคกดปุ่มกดมีเสียงนะครับ
ติดแล้ว
อ่ากดปิดอ่าเดี๋ยวลองรีโมทนะครับตัวรับรีโมท โอเค อืมกดปิดเปิดได้นะ
ครับ
อืม โอเคแค่นั้นแหละใช้ได้เอาดูแรงไฟกัน อืมเดี๋ยวตอนที่ เปิดนะครับ อืม อ้าวตอนนี้มันต่อไม่ครบอยู่นี่หว่า ไฟ
แต่แต่ตัวดำไม่มีนะพี่
อืม
มันไม่มีสายนะตัวดำอ่ะ
อืมอืมไม่มีไม่มี
ไม่มี
โอเคตอนนี้ปิดเปิดได้แล้ว อืม เนี่ยแต่ไฟไม่โชว์แล้วคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายังไงดีวะเดี๋ยว เอามอเตอร์มาลองแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ
โอ้เรื่องใหญ่เลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของลูกค้า ชัวร์ๆนะครับต้องเอามอเตอร์มาเสียบลองนะครับ ซัมซุง เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อืมอ๋ออ๋อไฟติดแล้ว
อ๋อติดแล้วไฟ
อืมเมื่อว่าอย่างเมื่อกี้ไฟไม่กระพริบวะ อ่ะเปิดนะครับ ต้องต่ออะไรอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้จะทำงานป่ะนะ
หรือว่าต้องมีสองเส้นละ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออแต่ถ้าติดแต่ถ้าติดแต่ไฟมันก็ต้องไม่กระพริบเนาะ
ตอนนี้มันต่อไม่ครบอยู่เสีย
อ๋อ
กลัวเราไปใส่แล้วมันใช้ไม่ได้ไง
อ๋อ
ตอนนี้ มอเตอร์ไม่หมุน ปกติมันต้องหมุนแล้วนะอ๋อหมุนแล้วต้องกดมือ
แล้วอ๋อแปลว่ารีโมทมีปัญหา
เปล่าเปล่า อาจจะต้องรอไงโอเคหมุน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  กดหน้าเครื่องหมุน ครับเดี๋ยวสั่งปิดด้วยตัวนี้ด้วย คีย์มันไม่รับมั้ง
อ๋อเหรอ ต้องรอพักหนึ่ง
อืมไม่แน่ใจ คีย์คีย์รีโมทไม่รับวะ อืม ค่ารีโมทไม่ได้ มาดูอีกโมอันหนึ่งนะครับ รีโมทไม่ได้นะแล้วก็ อ่ะโอเคเมื่อกี้ลองปิดเปิดสุดท้ายนะครับลองต้องเปลี่ยนโหมดไปด้วย auto โหมด cool ยังไม่เย็นอีก กดปิดนะครับ อ่ะกดเปิดนะครับ โอเคตามที่ต่อถูกแล้ว มันเป็นมันเพราะมันต่อไม่ครบหรือเปล่าด้วย โอเคหมุนได้นะครับ เอาละรอดรอดรอด เดี๋ยวเดี๋ยวล้างวงจรอีกหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
โอเคครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงาน ลองดูนะครับกับแอร์ Samsung